พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นกษัตริย์องค์ที่สามแห่งราชวงศ์พระร่วงของอาณาจักรสุโขทัย ทรงครองราชย์ระหว่างประมาณ พศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ถึง พศ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด พระองค์ได้รับการยกย่องให้เป็นมหาราชพระองค์แรกของไทย เนื่องจากทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการปกครอง การขยายอาณาจักร และการสร้างสรรค์อารยธรรมที่สำคัญยิ่ง พระราชประวัติโดยสังเขป พ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นพระราชโอรสองที่สามของพ่อขุนศรีอินทราทิตย์ ปฐมกษัตริย์แห่งกรุงสุโขทัย กับนางเสือง เมื่อพระชนมายุ สิบเก้า พรรษา ทรงร่วมรบกับพระราชบิดา และแสดงความกล้าหาญด้วยการชนช้างชนะขุนสามชน เจ้าเมืองฉอด ทำให้พ่อขุนศรีอินทราทิตย์ทรงพระราชทานนามให้ว่า พระรามคำแหง หลังจากพ่อขุนศรีอินทราทิตย์สวรรคต และพ่อขุนบานเมืองผู้เป็นพระเชษฐาได้สวรรคตลงเช่นกัน พระองค์จึงได้เสวยราชสมบัติปกครองกรุงสุโขทัยต่อมา พระราชกรณียกิจที่สำคัญ หนึ่ง ด้านการเมืองการปกครอง การปกครองแบบพ่อปกครองลูก ทรงปกครองราษฎรด้วยความใกล้ชิดและเป็นธรรม เปรียบเสมือนพ่อปกครองลูก ทรงใช้หลักธรรมในการบริหารบ้านเมือง การกระจายอำนาจ ทรงให้สิทธิเสรีภาพ แก่ราษฎรอย่างเต็มที่ ดังปรากฏในศิลาจารึกว่า ใครจักใคร่ค้า ช้างค้า ใครจักใคร่ค้าม้าค้า ใครจักใคร่ค้าเงินค้าทองค้า ระบบยุติธรรม หากราษฎรผู้ใดไม่ได้รับความเป็นธรรม สามารถไปสั่นกระดิ่งที่แขวนไว้หน้าประตูวัง เพื่อถวายฎีกาให้พระองค์ทรงตัดสินคดีความด้วยพระองค์เอง สอง ด้านเศรษฐกิจและสังคม การค้าเสรี ทรงไม่เก็บจังกอบ ภาษีผ่านทาง ทำให้การค้าขายภายในและภายนอกอาณาจักรมีความเจริญรุ่งเรือง การขยายอาณาเขต ทรงใช้นโยบายแบบรัฐต่อรัฐที่ชาญฉลาด ทำให้มีอาณาเขตกว้างขวางไปถึงล้านนา ล้านช้าง และลงไปจนถึงนครศรีธรรมราช สาม ด้านศาสนาและวัฒนธรรม การส่งเสริมพระพุทธศาสนา ทรงนิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่จากนครศรีธรรมราชมา เผยแผ่พระพุทธศาสนานิกายลังกาวงศ์ในอาณาจักรสุโขทัย การสร้างสรรค์อารยธรรม พระราชกรณียกิจที่สำคัญที่สุดคือ การประดิษฐ์อักษรไทย หรือลายสือไทย ขึ้นเมื่อพศ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก ซึ่งเป็นรากฐานของอักษรไทยที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังทรงให้มีการจารึกเรื่องราวต่างๆลงในศิลาจารึกหลักที่หนึ่ง ทำให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาประวัติศาสตร์และวิถีชีวิตในสมัยนั้นได้อย่างละเอียด ด้วยพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พ่อขุนรามคำแหงมหาราชจึงได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งในสามมหาราชของชาติไทย และพระราชกรณียกิจของพระองค์ก็เป็นรากฐานสำคัญที่สร้างความเจริญรุ่งเรืองและเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมให้กับประเทศไทยจนถึงทุกวันนี้